สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมลุงสอน สิพาพี่น้องทุกคน มาเบิง สวนทุเรียนนะครับ มื้อนี้อยู่สวนอยากรู้ครับ บ้านนาประซุ่ม อำเภอนาเยียนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี บนพื้นที่ เกือบ60ไร่นะครับ ที่ตรงนี้ เป็นที่ลุ่มนะครับ เป็นที่น้ำท่วม ใกล้ๆริมโดม แต่คุณพ่อเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้นะครับ เพิ่น ปรับเปลี่ยนพื้นที่ขึ้นมา ใส่ดินขึ้นมาถมนะครับเฮ็ดเป็นโคก ก่อนปลูกทุเรียน เห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้เพิ่นจะกั้นเป็นคูนะครับ เป็นคูตลอดแนวเลย คูกั้นน้ำนะครับ เวลาน้ำท่วม น้ำ จะล้นเข้ามานะครับ ทีนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดเป็นขั้นคูนะครับกั้นไว้ จะแบ่ง ปลูกนำกันจะมี ทุเรียน ฝั่งนี้เป็นทุเรียนนะครับ ส่วนทางนี้เป็นเงาะ ตลอดแนวเลยครับเงาะ ช่วงนี้ก็เบิด ฤดูกาล ทั้งเงาะและก็ทั้งทุเรียนนะครับ วันนี้ผมแวะเข้ามา ชมสวน พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ทุเรียน ส่วนหลายเพิ่นจะใส่ กล้วยนะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยง เดี๋ยวพี่น้องเขาไปเบิ่งข้างในเนาะ ไปเบิ่งข้างในนำกันนะครับ มาพี่ครับพี่น้องบัดเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งนะครับ ต้นทุเรียนของเพิ่นอยู่นี่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเจ้าน้อย มื้อนี้ก็ฝนตกอยู่เบิดมื้อนะครับ ทางเขตอุบล ทางอื่นเป็นจั่งใดน้อครับ เป็นจั่งใดน้อ ฝนตกคือกันอยู่บ่ครับ ท่านั้นจะเป็น สวนเงาะนะครับ เงาะทั้งเบิดเลย เดี๋ยวลุงสอนสิพา พี่น้องทุกคนไปเบิ่งทุเรียนบัดนี้ งามแฮงเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศงามแฮงนะครับ การปลูกทุเรียนอยู่นี่จะใส่กล้วยนะครับ เป็นพี่เลี้ยง บ่แน่ใจนะครับว่าเป็นกล้วยแนวใดครับ เป็นกล้วยไข่บ่หรือเป็นกล้วยน้ำว้า เครือแนวนี้เป็นกล้วยหยังครับพี่น้องครับ กล้วยน้ำว้าบ่ หรือเป็นกล้วยไข่ บักหุ่งจนโคน โอ้ยมะละกอ ต้นนี้ก็ดกนะครับ หนักหน่วยบ่ครับ จนโคน แปลงนี่เป็นแปลงเก่าด้วยครับเป็นแปลงเก่า ที่เพิ่นปลูก ก็จะมีอยู่นำกันอยู่หลายโซนนะครับบนพื้นที่เกือบๆ60ไร่เนี่ยครับเพิ่นแบ่งออกเป็นหลายโซน จะมีเงาะ อีกโซนหนึ่งจะเป็นทุเรียน ที่อายุหลายปีแล้วครับที่ให้ผลผลิตหลายปี เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งอีกแปลง ใหม่นะครับ ที่อยู่ติดๆกันนะครับ แปลงนี่เป็นแปลงใหม่นะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับแปลงใหม่ เพิ่นปลูกตอนนี้ทุเรียนยังน้อยๆอยู่ครับ ทุเรียนยังน้อยๆอยู่ ระบบน้ำก็จะให้ สปริงเกอร์ ซ้ายขวา ต้นละ2หัวนะครับเป็นหัวสปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์ครับ เห็นนี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นก็จะ ปลูกกล้วยนะครับเป็นพี่เลี้ยง จะปลูกห่างประมาณซ้ำนี่แหละครับ ห่างจากต้นทุเรียนประมาณ2 เมตร สำหรับตัวนี้ก็2 เมตรคือกัน ใส่กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ส่วนทั้งผลเป็นเสาวรส กำลังให้ผลผลิตครับสำหรับเสาวรส เพิ่นปลูกไว้ เฮ็ดเป็นโรงเรือน ให้ยาวตลอดเลยครับ เสาวรส แปลงนี้เพิ่งปลูกใหม่ครับ อายุบ่ทันถึงปี ปลูกได้บ่ทันถึงปีนะครับสำหรับแปลงใหม่ แปลงนี้อยู่ติดกับแปลงเก่านะครับเป็น พื้นที่ ที่ปลูกใหม่นะครับ จะเป็นทุเรียนใหม่หรือว่าทุเรียนเก่าทุเรียนน้อยหรือว่าทุเรียนต้นใหญ่นะครับ ทุกหม่องจะมีกล้วยนะครับเป็นพืชพี่เลี้ยง ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือกล้วยจะให้ผลผลิตไวนะครับ ทุเรียน จะน่าให้ผลผลิต อย่างน้อยๆ 5 ถึง 6 ปีครับสำหรับทุเรียนถึงจะให้ผลผลิตได้นะครับแต่สำหรับกล้วย บ่ถึงปีครับ กล้วยเขาก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับพี่น้อง ครับสวนนี่เพิ่นถึง จะปลูกกล้วย โดยตลอดนะครับจะบ่เคยขาดนะครับสำหรับกล้วยนะครับบ่ว่าจะเป็นทุเรียนน้อย ทุเรียนใหญ่ จะมีกล้วยนะครับ ทุกปีที่ผมเข้ามาเบิ่งก็จะอยู่จังซี่แหละครับพี่น้องกล้วยนี่บ่เคยขาดนะครับมีกล้วยตลอด พื้นที่จะบ่เสียเปล่า โดย บ่มีประโยชน์นะครับคือใส่พื้นที่ได้คุ้มค่าอีหลีนะครับ ได้ผลผลิตได้หลายอย่างนะครับทั้งทุเรียน ทั้งกล้วยทั้งมังคุดนะครับอยู่ในสวนนี่เพิ่นปลูกแบบผสมผสานนี่แหละครับพี่น้องข้อดีของการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานนะครับดีกว่าเฮาเฮ็ดอย่างเดียวนะครับพี่น้องแต่พี่น้องก็ควรจะมองว่า พืชที่สามารถนำ มาปลูกผสมผสานกันได้ต้องเบิ่งพืชเบิ่งแต่ละชนิด มันมีข้อดีข้อเสียบ่นะครับ อย่างคือบางสวนนะครับที่ผมเคยเข้าไปเบิ่งสวนทุเรียนนะครับ สิ่งที่บ่ควรที่จะปลูกนะครับตามที่เจ้าของสวนเพิ่นแนะนำนะครับสำหรับสวนทุเรียนนะครับ น้อยนาครับพี่น้องน้อยนาหรือว่าต้นมะเขียบนะครับที่บ่น่าปลูกตามที่เจ้าของสวนเพิ่นบอกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้นน้อยนา เพียครับจะมักเพียลงบ่ว่าจะเป็นยอดหรือว่าหน่วยของน้อยนานะครับ เมื่อมันลงน้อยนาแล้วเพียมันก็จะลุกลาม ไปถึงต้นทุเรียนได้นะครับ จะมีผลเสีย ต่อต้นทุเรียนได้นะครับ ซึ่งเคยเห็นมาแล้วนะครับที่เจ้าของสวนเพิ่นแนะนำมา นี่ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ควรจะมอง เบิ่งดีๆนะครับว่าพืชตัวใดควรที่จะ นำมาปลูกผสมผสานกันได้นะครับ สำหรับกล้วย ก็เป็นพืชที่เหมาะสำหรับปลูกเป็นพี่เลี้ยง หรือว่าปลูกผสมผสานในสวนทุเรียนนะครับบ่ว่าจะเป็นทุเรียนน้อยหรือว่าทุเรียนใหญ่เท่าที่ผมเบิ่งนะครับอยู่ในสวนนี่ สังเกตเบิ่งต้นทุเรียนแล้วจะบ่มีปฏิกิริยาอิหยังนะครับทุเรียนจะสมบูรณ์ คือเก่านะครับพี่น้อง ซึ่งคาดว่าคงจะ บ่มีผลเสียอีหยังนะครับสำหรับกล้วย ยิ่งเป็นผลดีเลยครับถ้าปลูกได้แบบ คืออย่างสวนนี่นะครับจะเป็นการสร้างรายได้ที่แบบ ได้หลายอย่างนะครับผสมผสานกันไปนะครับในรอบปีหนึ่งรอบนี้ จะตัดทุเรียน เราจะได้ผลผลิตจากทุเรียนนะครับแต่สำหรับกล้วยนะครับพี่น้องถ้า ดูแลเขาดีๆนะครับช่วงหน้าแล้งมีระบบน้ำครับมีปุ๋ยมีอาหารให้เขาเพียงพอนะครับเขาจะให้ผลผลิตตลอดนะครับ ต้นหนึ่งจะออกให้เครือหนึ่งอย่างสี่นะครับแต่สำหรับต้นหนึ่ง พี่น้อง อย่ามองข้ามด้วยครับว่า เขาจะให้นอ ให้ลูกออกมา ได้หลายต้นนะครับที่จะมาทดแทนต้นแม่นะครับเฮาก็ควรจะตัด แล้วก็ไว้ อย่างต่ำๆก็ ไว้ซะ นอถึง2นอนะครับเพื่อทดแทนต้นแม่ของเขาไว้นะครับถ้าเฮาไว้หลายเกินไป ต้นแม่จะบ่สมบูรณ์ให้ผลผลิตจะบ่ดีนะครับเครือน้อยเครือบ่ใหญ่ ลูกหน่วยบ่สมบูรณ์จังซี่นะครับพี่น้อง แต่ถ้าอาหารเพียงพอก็สมบูรณ์คือเก่าเนาะครับเนาะ แต่เฮาควรจะบ่ไว้หลายหรอกครับพี่น้องไว้หลายเกินไป หน่อก็จะบ่ใหญ่ ต้นแม่ที่ให้ผลผลิตตกลูกออกมา เครือหรือว่าหน่วยจะบ่สมบูรณ์นะครับพี่น้องควรจะ ให้อยู่ราวๆประมาณ บ่เกิน2นอซะพอดีครับพี่น้องมันจะได้สมบูรณ์นะครับสำหรับต้นกล้วยนะครับ ครับมื้อนี้ผมก็พาพี่น้อง มาเบิ่ง การเฮ็ดผสมผสานเนาะครับเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศในสวนทุเรียน เป็นสวน แห่งแรกนะครับของอำเภอนาเยีย ที่เพิ่นปลูกทุเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับนับว่า เป็นสวนที่ เป็นตัวอย่างได้นะครับสำหรับพี่น้อง ที่อยากจะเข้ามาเบิงก็เชิญเข้ามาเบิงได้นะครับเด้อคุณพ่อเจ้าของสวนเพิ่นก็ยินดีให้การต้อนรับนะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากเข้ามาชม มา เบิงบรรยากาศได้นะครับมาถ่ายรูปมาเซลฟี่มาเที่ยวมาชมเบิงนะครับบรรยากาศงามงามครับพี่น้อง ทางไปมากก็สะดวกนะครับ อยู่ในเขตอำเภอนาเยียนะครับจังหวัดอุบลราชธานีเอาสำหรับวันนี้ผมลุงสอนคนนอนนาก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ